สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับครูเปิ้ลกันอีกแล้วนะคะ ในวิชานาฏศิลป์ค่ะ เด็กๆคะ วันนี้นะคะครูเปิ้ลจะมีภาษาท่าทางนาฏศิลป์ค่ะ มาให้กับเด็กๆได้ปฏิบัติกันนะคะ ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทย ในชีวิตประจำวันทุกวันนี้ มนุษย์เราใช้ท่าทางประกอบการพูดหรือบางครั้งมีการแสดงสีหน้า อารมณ์ ความรู้สึก เพื่อเน้นความหมายในทางนาฏศิลป์ ภาษาท่าเสมือนเป็นภาษาพูด โดยไม่ต้องเปล่งเสียงออกมา แต่อาศัยส่วนประกอบอวัยวะของร่างกาย แสดงออกมาเป็นท่าทาง โดยเลียนแบบท่าทางธรรมชาติ เพื่อให้ผู้ชมสามารถเข้าใจได้ การปฏิบัติภาษาท่าทางนาฏศิลป์แบ่งออกได้คือ ท่ารัก ท่าอาย ท่าไว้มือ ท่าตัวเรา ท่ายิ้ม เป็นต้นค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาปฏิบัติท่ารำพร้อมครูเปิ้ลได้เลยค่ะ ท่าที่1นะคะ ท่ารักค่ะ เด็กๆดูจากรูปครูเปิ้ลนะคะ เด็กๆจะต้องใช้สองมือประสานกันที่หน้าอกของเด็กๆค่ะ ท่าที่2ค่ะ คือท่าอายค่ะ เด็กๆดูตามรูปภาพครูเปิ้ลนะคะ มือซ้ายแบมือแตะที่แก้ม มือขวาเท้าเอว เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายค่ะ ท่าที่3ค่ะ ท่าไว้มือ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ท่าท่าน เด็กๆเท้าเอวนะคะ มือซ้ายเท้าเอวนะลูก มือขวาให้นิ้วมือเรียงกันทั้ง5แล้วเอียงศีรษะไปข้างซ้าย เด็กๆลองสังเกตจากภาพนะลูก ต่อไปค่ะ ท่าตัวเรา เด็กๆใช้มือขวาเท้าสะเอว มือซ้ายจีบที่หน้าอกค่ะ ศีรษะเอียงไปทางด้านขวามือ ท่ายิ้มค่ะ มือซ้ายจีบที่ระดับริมฝีปากของเด็กๆนะคะ มือขวาเท้าเอว เอียงศีรษะไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆค่ะวันนี้ค่ะภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยของครูเปิ้ลนะคะมีทั้งหมด5ท่าค่ะเด็กๆค่ะครูเปิ้ลฝากเด็กๆนะคะท่าง่ายๆไม่ยากลูกหมั่นฝึกซ้อมและปฏิบัติบ่อยๆนะคะเด็กๆก็จะทำได้ค่ะครูเปิ้ลฝากนะคะส่งคลิปน่ารักน่ารักกลับมาให้ครูเปิ้ลดูด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้กันและกันค่ะ บ๊ายบาย